ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาเรียนรู้ SCV Valve นะครับวาล์วควบคุมการดูดว่าเป็นแบบไหนบ้าง เราไปรับชมกันครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ก็คือ SCV ที่เราเรียกกันอยู่นะครับ Suction Control Valve เป็นวาล์วควบคุมการดูด จะติดตั้งอยู่บริเวณส่งน้ำมันเชื้อเพลิง Supply Pump วาล์วควบคุมการดูดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ ควบคุมปริมาณการดูดน้ำมันเชื้อเพลิง โดยปั๊ม ก่อนส่งเข้าไปยัง ปั๊มส่งน้ำมันแรงดันสูง ปกติวาล์วควบคุมการดูดน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้ก็จะมีสองแบบ ก็คือแบบเปิดและแบบปิดนะครับ แบบเปิดนี้ก็จะอยู่ใน Isuzu ยกตัวอย่างสองยี่ห้อแล้วกัน Isuzu กับ Toyota Toyota ก็จะเป็นแบบปิดนะครับ บางท่านก็โทรมาถามนะครับว่า มีวิธีแบบไหนที่ ทำให้น้ำมันไหลผ่านตัวนี้ได้ ถ้าเป็น Isuzu ก็จะถอดปลั๊กออกแล้วก็สตาร์ทน้ำมันก็จะไหลผ่านได้ ก็จะเปิดสุดนะครับ แต่ถ้าเป็น Toyota จะใช้ไฟ ของกล่องควบคุมนะครับอาจจะไม่ถึงสิบสองโวลต์นะครับ ถ้าต่อตรงสิบสองโวลต์อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับต่อแช่นานๆ SCV ก็จะร้อนมากนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะกับการต่อตรงนานๆนะครับ สัญญาณจากกล่องมาจะเป็นสัญญาณพันนะครับ แล้วก็มีไฟอยู่ไม่กี่โวลต์ที่มาเลี้ยง SCV ตัวนี้นะครับ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับพอเข้าใจ ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ